วันอาทิตย์ที่ หก กันยายนที่ผ่านมา iMobile บุกตลาดนัดสวนจตุจักร พร้อมด้วยขบวน Troop Digital ที วี และชมพู่ก่อนบ่ายคลายเครียด เพื่อไปโปรโมทฟังก์ชันดิจิทัลทีวีบนสมาร์ทโฟน ซึ่ง iMobile เป็นผู้ผลิตรายแรกและรายเดียวในประเทศไทย เป็นสมาร์ทโฟนที่รองรับการรับชมดิจิทัลฟรีทีวีได้โดยไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ต ไม่ต้องเสียเวลาโหลดแอป ไม่ต้องใส่ซิม ไม่ต้องเติมเงิน เน้นคอนเซปต์ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม iMobile Digital ที วี ให้คุณไม่พลาดการแข่งขันกีฬาทุกแมตช์ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลทีมชาติไทย ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก วอลเลย์บอลทีมชาติไทยทุกนัด ที่มีการถ่ายทอดสดผ่านดิจิทัลทีวีนะฮะ ละครดราม่า ซีรีส์เกาหลี รวมไปถึงข่าวสารและสาระความบันเทิงอีกมากมาย สามารถรับชมกันได้แบบเรียลไทม์สดๆ บนมือถือได้ทันที งานนี้เล่นเอาพ่อค้าแม่ค้ารวมไปถึงคนเดินตลาดทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ สนุกสนานไปพร้อมๆกัน <laughs> แถมยังได้รับโปรโมชั่นในการซื้อ iMobile รุ่น Digital ที วี ในราคาสุดพิเศษอีกด้วย อย่าลืมติดตามข่าวสารและกิจกรรมดีๆ ได้จากทาง iMobile Thailand Facebook Fanpage ไปดูกันว่าครั้งหน้า Troop iMobile Digital ที วี จะไปเยี่ยมเยียนที่ตลาดนัดแห่งไหนอีก